สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับปูอีกแล้วค่ะและคุณกำลังรับชม GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะคะเต็นท์ตัวหนึ่งตัวนี้ปูซื้อเก็บ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้งานซื้อมานานหลายปีละไม่ได้หลายปีปีกว่าเพิ่งจะได้ออกมาใช้งานนะคะตัวนี้ก็คือ Naturehike Village สิบเจ็ด นะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์สไตล์ครอบครัวนะคะมีสองห้องนอนแล้วก็มีตรงกลางเป็นพื้นที่นั่งเล่นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวให้ดูเลยเผื่อว่าใครกำลังสนใจเต็นท์สไตล์ครอบครัวแบบนี้อยู่ อันนี้ตัวเต็นท์ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะบอกเลยว่า คนเดียวยกไม่ไหวน้ำหนักอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลแล้วเขาก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าใส่ให้แบบนี้จริงๆตรงกระเป๋าอ่ะเขาจะมีล้อลากให้ด้วยนะ นี่มีล้อลากให้ด้วยนะคะ สำหรับใส่เต็นท์ทีนี้เราจะมาแกะดูตัวข้างในกัน สิบ นี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีชุด มาให้ แบบนี้เลย จะมีคู่มือมาให้ด้วย ซึ่งคู่มือก็จะเป็นภาษาจีนไม่ได้ช่วยอะไรเรามากมาย นี่ แต่ว่าตรงกระเป๋าอะค่ะเขาจะมี ลักษณะการกางคู่มือการใช้บอกไว้ให้ว่ายังไงก็จะเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทย จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรอีกเหมือนกัน มีสายรัดมาให้นะคะสองเส้น ตัวนี้จะมีสายรัดมาให้สองเส้น แล้วเขาก็จะมีชุดสมอบก กับเสาเต็นท์ อืม มีเชือก ในหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยตัว inner เต็นท์นะคะแต่นั้นจะเป็นโครงเต็นท์ซึ่งอันนี้จะเป็นระบบอัตโนมัติ นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว flysheet แล้วก็จะมีตัวอันนี้จะเป็นสมอบกนะคะที่แถมมาให้แล้วก็จะมีเสาหน้า terrace แล้วก็เชือกอีกสองเส้นปกติแล้วเนี่ยเขาจะผูกมาให้ กับอันนี้เลย เราไม่ต้องมาผูกเองแล้วนะคะ เชือกนี้เขาผูกมาให้เลย ถือว่ามีความสะดวกสบายระดับหนึ่ง ตัวเต็นท์จะเป็นการแบบกางอัตโนมัตินะคะหาจุดให้เจอนี่แล้วเขาก็จะอึ๊บตั้งขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะแยกออกจากกันแบบนี้เลย
GoPuu is my name.
พอเรากะทรงได้นะคะ เราก็จะยืดออกนี่จะมีปุ่มสีส้มตรงนี้นะคะ ให้ดึงยืดออกมาแบบนี้เลย
Solo campfire,
แล้วมันจะดังเสียงกล็อกก๊อก ดึงยืดออกมาเลย
so bright. In the night soft turn, find my peace at night.
เออ
Alone is not lonely.
เนี่ย ก๊อกเห็นปะ
In the wild I roam. Every path tells a story. Solo but never alone.
นี่นะคะ พอจัดทรงได้ก็จะได้ทรงประมาณแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมายึดสมอมุมต่างๆ อันนี้ก็จะได้ทรงประมาณแบบนี้
Echoes of the past,
แล้วเราก็จะมาจัดทรงด้วยการยึดสมอนะคะ นี่
freedom's here at
มุมต่างๆ
Alone is not lonely. In the wild I roam. Every path tells a story. Solo but never alone.
ตรงนี้จะเป็นเหมือนช่องระบายอากาศนะคะ เราก็ยึดสมอไปด้วยเลย
Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same, in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past, wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely, in the wild I roam, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone.
อันนี้มันจะเลื่อนได้นะคะ อืม เดี๋ยวเราก็มาล็อกกับตรงนี้ อืม อืม ล็อกกับเสาข้างล่างให้ตึง ให้ตึงแบบนี้ เดินมาแล้วก็ให้ ล็อกให้ต่ำกว่าปุ่มสีส้มตรงนี้ ให้ตึง แล้วก็ล็อกให้ต่ำกว่าปุ่มสีส้มนะอันนี้ อืมให้ตึงนี่จะได้ลักษณะประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นสองห้องนอน เราก็จะมีพื้นที่ นั่งเล่นตรงกลางอีกส่วนหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ ประตูนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลาง ประตูก็จะเป็นซิปเปิดปิดแบบนี้ ข้างนอกคือหนึ่งชั้น อันนี้นะ เราก็จะมีมุ้งข้างในอีกชั้นหนึ่งสำหรับกันยุง อันนี้นะคะถ้าเราไม่ใช้เราก็จะสามารถพับเก็บได้ แล้วเขาก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้ ให้เราคล้องสำหรับม้วนเก็บแบบนี้ คราวนี้เราก็จะเปิดรับลมรับแสงได้หมด สำหรับประตูทางเข้าจะมีทั้งสองด้านเลยนะคะ จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เราจะตั้งเป็นเทอเราจะตั้งเสาเทอเรสด้านหน้าก็ได้ หรือจะม้วนเก็บแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเปิดรับลมได้สองด้าน มาดูห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะมีทั้งซ้ายและขวา อันนี้จะเป็น สองห้องนอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ตรงกลางสำหรับนั่งเล่นนะคะ ในส่วนของห้องนอนก็จะมีประตูเปิดปิดให้เหมือนกัน ประตูนี้ก็จะมีทั้งม่านบังแสงแล้วก็มุ้งให้นะคะ จะมีทั้งนี้ม่านบังแสงนะคะ บ้านทึบ แล้วก็จะมีเป็นแบบมุ้งให้แบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง ห้องนอน เดี๋ยวปูจะพาเข้าไปดูในฝั่งของห้องนอน ในส่วนของห้องนอนนะคะ นี่ ก็จะมีหน้าต่าง แบบนี้ แล้วก็จะเป็นมุ้ง จะมีม่านทึบแสงให้แบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ จะมีอันที่ใส่ของให้ ทั้งหัวทั้งท้ายเลย ใส่ของได้ ส่วนม่านหน้าต่างก็จะเป็นแบบ ม่านหน้าต่างนี่จะเป็นแบบทึบ เราสามารถปิดได้ หรือจะเปิดโล่งก็ได้ ถ้าปิดก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ถ้าเปิดโล่งก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ห้องนอนนี่ก็จะประมาณเตียงห้าฟุตที่นอนห้าฟุตใส่ได้ นี่ถ้าเราจะเปิดรับแสงนะคะ นี่ก็จะพับเก็บได้ประมาณนี้ค่ะ พับเก็บสอดไว้ จะมีที่ใส่ของ แบบนี้ ประตูห้องนะคะ ถ้าเราอยากเปิดโล่งรับลมเราก็รูดซิป ปิด ได้ แบบนี้เลย แล้วเราก็ม้วนเก็บเข้าข้างๆ เพราะว่าเขาจะมีตัวสำคัญ ก็จะเก็บได้ลักษณะแบบนี้ ภายในก็จะเปิดโล่งได้ขนาดนี้เลยค่ะ ลักษณะภายในทั้งสองห้องซ้ายขวาจะเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะแบบว่ายืนโล่งโปร่งสบายมาก เพราะว่าอันนี้จะเป็นเต็นท์แบบหลังคาสูงเลยนะคะแบบดีเลยนี่ยืนแบบไม่ติดหัว สูงกว่าเราเยอะมาก แล้วก็สำหรับด้านบนนะคะ ก็จะมีช่องแขวนสายไฟให้เราด้วย อันนี้นะคะในนี้จะเป็นช่องสำหรับแขวนหลอดไฟให้เรา เราสามารถเอาหลอดไฟมาแขวนตรงนี้ได้ และสำหรับในห้องนอนนะคะ ก็จะมีจุดแขวนสายไฟให้เหมือนกัน นี่นะคะ จะมีจุดแขวนสายไฟให้ทั้งสองห้องเป็นเหมือนกันหมด สำหรับตัวไฟชีนะคะ เขาจะมีเชือกรั้งตรงนี้เอาไว้ให้เรายึดกับพื้นแล้วต่อสมอนะคะ เพื่อดึงให้โครงเต็นท์เนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าวันนี้ที่ปูมาลมมันไม่แรงปูก็เลยจะไม่ได้ยึดเชือกตรงนี้นะคะ แต่จะบอกให้รู้ว่าเขามีเชือกให้ยึดตามมุมต่างๆด้วย อย่าลืมยึดกันด้วยนะ
GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเต็นท์ตัว Naturehike Village สิบเจ็ด รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ามันใหญ่มาก รุ่นนี้ปูกางคนเดียวไม่ได้นะ ต้องมีเพื่อนช่วยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันใหญ่แล้วก็โครงเต็นท์ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ น้ำหนักโดยรวมนี่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเกือบ สามสิบ โลนะ แต่กางออกมาแล้วนี่คือแบบพื้นที่ใช้สอยนี่คือแบบเยอะเยอะเลยนะคะ เหมาะสำหรับการไปกางเต็นท์แบบครอบครัวนะคะ ก็คือ สี่ ห้า หก คนขึ้นไปอันจริงๆนะ ก็คือแบบว่าถ้าเห็นตัวเต็นท์ใช่ไหมคะ มันมีสองห้องนอน สองห้องนอนนี่ก็นอนได้ประมาณห้องละสองคน ส่วนตรงเนี้ยตรงพื้นที่ตรงกลางเนี่ย ถ้าเราไม่ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะ เราก็ทำเป็นห้องนอนอีกห้องนึงก็ได้นะสำหรับใครที่แบบไปกันเป็นสิบกว่าคนอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงทางเข้าอะค่ะ เขาจะมีหน้าต่างมีมุ้งกันยุงให้ก็คือเอาที่นอนมาวางแล้วก็ปิดก็คือสามารถนอนได้อีก หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นตรงกลางก็ได้เช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าเต็นท์รุ่นนี้นะเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับตัวเจ้าเต็นท์ Naturehike Village สิบเจ็ด รุ่นนี้นะคะ ยังไงปูก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย อย่าลืมนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนี้ ฝากสนับสนุนปูในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ปูมีด้วยนะคะ Facebook Instagram YouTube GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ
GoPuu is my name. Love to travel wide. Just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn. Stars above so bright. In the night soft turn. Find my peace at night. Alone is not lonely. In the wide I roam. Every path tells a story. Solo but never alone. Mountains call my name. Rivers guide my way. Every step's the same.